อุ๊ยสวัสดีกันนะ
ไม่ต้องเล่น
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณที่เดิม
ทั้งหมดมี 3จุด
ตอนนี้เราอยู่เมืองโบราณที่เดิมกับคุณเกตจังและไกคุง
อ่ะคุณไกด์ครับ
ครับผม
วนไปไหมครับ
ไปไหนฮะ
เผลอๆถ่ายเผลอๆถ่ายครับ
มันไม่ดีมั้งเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จอดรถเราก่อน กลับไปไม่ได้อะ เราก็อยู่มันที่นี่แหละ นะ
เฮ้ย
ไป คุณเกตมารยาทดี
อีก 2จุดอีก2จุดครับ
สองจุดก็จุดจุดแค่นี้นะเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเดินมานี่เขาถ่ายรูป
ครับนี่ถ้าไม่บอกว่าแมงหมูเนี่ย
เหรอจะกินเหรอ มีต่อให้นั่ง ปะเรากลับไปที่เดิม ทางที่เราเดินมามันทางนี้เหรอรู้สึกว่ามันจะเป็น สะดุดหลายรอบแล้วเนี่ย พื้นต่างระดับ พื้นต่างระดับรู้สึกว่าจะสะดุดหลายรอบ อ๋อ เดี๋ยว เราจะไปจุด <laughs> นะจุดเราจอดจากนะนี่ไง จุดที่เราจอดจักรยานอยู่แน่ ปั่นจักรยานเข้าไปเลย
ในที่สุดก็ฝัน
<laughs> เขาเรียกกี่วน
มานี่
นะครับ
โอ้ ไปไหนมาถึงไม่บอกเลย
<laughs> ไม่ไหวจริงๆ เสื้อไอ้เหงื่อเต็มเสื้อไม่ใช่เสื้อเต็มเหงื่อ ตึ
แม่เพื่อนแม่
ตึมตึมตึม ตึตึ
เฮ้ยไปนั่ง หนูขอไปนั่งเรือก่อนนะ
ตึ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 ม
ตื้อตื้อตื้อ ไปแล้ว เดี๋ยวมาไปหาห้องน้ำกัน
ไปไหนต่อ
บอกทางห้องน้ำนี่
ปั่นไปเรื่อยๆอ่ะ เขาบิจิกูด
โอ้ย ไหน
ไหนลูก อ๋อเขาเรียกว่าจีวรลูกมันสวยสวย
นะฮะ เราไปที่ต่อไปเราต้องไปต่อหรือว่าย้อนกลับ ไปครับ ไปเลยรถไม่มี เอ้ามา เนี่ย อ๋อ
ไกด์ถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ไปทางไหนอะ เมื่อกี้ดูแผนที่กันดูยังไงล่ะ
ได้ฟรี ก็ ไป
ไม่ใช่ มันกำลังจะรู้ว่าดูตรงไหนแต่เชื่อมมาก่อนเว้ย
ไปต่อ
เปล่าเรามาดูนี่เฉยนี่มาถ่ายรูปอันนี้เฉย เออ
สิวเสริมอักเสบหมดแล้วเนี่ยจะไปทางไหน
นี่ไงเขามาถ่ายรูปอันนี้เฉย
แตกเชื่อดิตามเดียว อย่าพูดเลย แสบไปหมดแล้วเนี่ย
แสบเลยเหรอ
มีรถเข้า
พ่ออยากไปที่พ่อเจนก็ได้
ร้อน
มีสนุกอยู่สองคนอะ <laughs> สนุกกับตาอยู่สองคนอะ
ดีแล้วที่มันสนุก เสื้อแดงสองคนนั้น
เออ
หันไปทีไรตอนแรกกูก็งงเหมือนเรียกผิดเรียกถูก ยิ่งเวลามันใส่หมวกอะ แล้วต้องดูสีกางเกง
เกตมานี่ได้แล้ว
ไหนมีชื่อเรือ มีชื่อด้วยเหรอ
เรือมันมีชื่อด้วยเหรอ เรือในดำเรือในแดงเรือในขาวเรือในเขียวนะ ดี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 
มันเมื่อยแขนเมื่อยขาพ่อ
นี่มีรัง มีมังสวิรัติด้วย คือฝรั่ง
พอเมื่อยก็หยุดรถ
กระตึงพิษ อ้าวไม่ขับเลย
เดี๋ยวถ้าเมื่อยให้พ่อหยุดรถเลยโอเคเปล่า เดี๋ยวถ้าเมื่อยบอกพ่อเลย
ต่อ
ปีดปีด
ไม่ไปต่อแล้ว
เบรกดังมาก
หยุดเลยลูกเมื่อย
เปล่ากำลังดูว่าจะไปไหนต่อ
ตลาด
ไปวัดท่าน้ำ
ตลาดน้ำเราก็ไปมาแล้วไง
เอ้ยวัดท่าไม้
ตลาดน้ำเราไปมาแล้ว
เออ
เออถ้ำไงถ้ำที่ไกด์บอกอ่ะมันอยู่ตรงไหน
ข้ามอะไรวะ
มันจะมีถ้ำที่มันจะลอดเข้าไปอ่ะ วังมัจฉา
อยากไปถ้ำอยากไปถ้ำ
เลยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ย้อนกลับได้นะ
ไม่ใช่นะเว้ยวังมัจฉาต้องไปริมนู้นเลยนะเชือก
ไปทางตลาดโบราณ
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะพงวังมัจฉาที่มันจะเป็นถ้ำ
The Old Market Town
ตลาดน้ำมาแล้วนี่ตลาดโบราณยังไม่
โน่นแผนที่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ไป
แล้วทำไมไม่ดูกันให้เรียบร้อยเนี่ยแผนที่
ตามมาตามมา
ก็ใครจะไปรู้ว่าจะไปไหนโอ้ย ลำบากลำบาก จีจีนะครับ จีจีอะไร นี่มีฝรั่งด้วย ตอนนี้ฝรั่งอาเซียนกำลังเข้าถึงประเทศไทยแล้ว เออใช่เข้าถึงประเทศไทยแล้ว ดอยครับ ปั่นจนไม่มีแรงปั่น จอดอีดเชีย ไม่บอกนี่นึกว่ารถยนต์
53ไอ้เชื่อมันไป72เนี่ย72เนี่ย
ตอนนี้เราต้องขึ้นเขา
ใครก็ได้ช่วย
เหรอ
อุ้ยใครก็ได้ช่วยไกล
ดูแผนที่ครับ
ก็มันไงไปได้แต่ว่ามันต้องไป
อยากขึ้นเขา ไปป่าทำเมียบดินเหม็น
ข้างบน อ๋อ
ไปตามตรงเขา เอาไม่ขึ้นใครก็ได้ช่วยขึ้นหนึ่ง ไม่รู้ บินไปทางไหน ช่วยบินไปดูได้ไหม เอาละ50 บาทเองมาทำไรอยู่ได้โอ้ยรถไม่เป็นไร
อ๋อเราเลยมาแล้วอันนี้ใช่ไหม พระธาตุเจดีย์สุโขทัยอ๋ออันนั้นไง
ไม่เราอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะไปตรงนี้ คือเดี๋ยวเราต้องวนลงมาทางนี้บ้างวนทางนี้บ้าง
ต้องย้อนกลับ ย้อนกลับ
ตรงนั้น
เนี่ย
ก็ เขาวิ่ง
ตั้งไม่
เนี่ยวิ่งนะ
ถ้าเดี๋ยวก่อนจุด51
นี่ไง
เครียด เก็ต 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 เก็ตไม่ทัน
รถไม่
แล้วกระโดดหนีแล้วมันอ้วน
อันนี้คือมันคือทางที่เรารอมา